สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ นานแล้วนะครับที่ช่างวิทย์ เลิงนกทาไม่ได้ซ่อมทีวีรุ่นจอแก้วให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ เครื่องนี้ SINGER นะครับเพื่อน ลูกค้าบอกว่าไฟไม่เข้านะครับ สำหรับรุ่นนะครับ SCT 2135 AS นะครับ โอ้โหเผื่อใครอยากซ้อมมือนะพูดถึงนะ <laughs> ช่างมือใหม่ต้องซ้อมมือรุ่นเก่าแบบนี้เนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการซ่อมเครื่องใหม่ต่อไปซะแล้วพี่น้อง ทนมากเนาะโทรทัศน์แบบนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าเป็นที่สวิตช์นะครับ ที่นี้นั่นเพื่อนในกรณีที่ลูกค้าบอกว่าเป็นที่สวิตช์เนี่ย บางครั้งบางทีมันก็เป็นที่สวิตช์จริงๆบางครั้งบางทีอีกมันก็ไม่ได้เป็นที่สวิตช์ บางทีมันก็เป็นที่ทรานซิสเตอร์ฮอพัง ดูด้วยสายตาก่อนนะครับว่า ยังไงนะครับนะ เผื่อบางครั้งบางทีแล้วเสียบปลั๊ก มันแตกใส่ตาเราเพื่อนได้ คือ บางทีเนี่ยถ้าไฟเข้าแล้วกดค้างไว้มันมีไฟเข้าอย่างนั้นก็เป็นที่สวิตช์ได้ด้วย หรือว่านะครับ ไฟไม่เข้าแล้วก็บอกว่าเป็นที่สวิตช์เลยก็เป็นไปได้มีหลายแบบ อย่าลืมดูนะครับมีตัวไหนไหม้ดำปิดปีหรือไม่อย่างไร ดูด้วยสายตานะครับพิจารณาด้วยสายตา ครับแล้วก็ดูด้านล่าง ของเครื่องด้วยนะครับ บางทีมันก็มีจิ้งจกเข้าอะไรเข้านะ มาดูด้านล่างกันครับ นี่คือด้านล่างนะครับสวยงามดีนะครับนะสวยงามดี สวยงามนะครับไม่มีจิ้งจกนะครับ ไม่มีตุ๊กแกนะครับ พอได้อยู่จะมีจุดหนึ่ง เป็นไปได้ด้วยนะเนี่ยจุดนี้นะครับ ในกรณีที่ดำๆแบบนี้เนาะ โอ้อาจจะมีความต้านทานเกิดขึ้นก็ได้นะครับในจุดนี้นะ เป็นไปได้ด้วยนะครับนะแบบนี้นะ เพราะว่านะครับ เพราะว่าจุดนี้เนี่ย เป็นไฟเลี้ยงของวงจรนะครับ นี่นะ B บวกที่เข้ามาเข้าไฟแบ็กนะครับตัวนี้ก็ข้ามขดมาอย่างนี้นะเป็นขด แล้วก็มาเข้าขา C ของทรานซิสเตอร์นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับ นี่คือกาว นะครับและนี่ก็คือไฟ B บวกที่เข้าแบตนะครับ ไฟร้อยนั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดการช็อตมีปัญหาขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะ ก็น่าจะเสียบปลั๊กได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีจุดไหนดำๆเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กฟ้าครึ้มนะครับเดี๋ยวนี้ฝนเราจะตก เสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยวมันจะมีไฟ LED ติดขึ้นมาอยู่ไหมดูนะ โอ้ติดขึ้นมาแล้ว ดังชึบ โปรเทคแล้วนะครับ เรียบร้อย ถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กอีกครั้งหนึ่งครับ protect ครับ เครื่องตัดการทำงานนะครับ protect นะครับเพื่อน โอ้โห ไม่ใช่ไฟไม่เข้านะครับไม่ใช่เป็นที่สวิตช์นะครับ แบบนี้เครื่องมัน protect นะครับ เครื่องมันตัดการทำงานมันมีบางอย่างบางจุดที่ทำงานไปไม่ได้และเกิดการ protect ค้นหาจุดเสียต่อไปโอ้ยฝนกำลังมาเลย มืดครึ้มมาเลยเพื่อนนะ หนักแน่ครับ ผมทำคลิปวิดีโอตั้งแต่ต้นมะพร้าวต้นนี้ยังมีใบครับเดี๋ยวนี้ไม่มีใบแล้ว โอ้ นี่มัน protect ไหนได้บ้างล่ะทีนี้ไอ้บอร์ดเนี่ย โอ้นะครับหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฝุ่นมันเยอะ มาขี่เขี่ยแถวนี้ทำไมเนี่ย ขี่เขี่ยหานี่แหละ แถวนี้เปล่า แถวนี้ไหม แถวนี้เปล่า อ่ะจัดไปนะครับหาก่อนได้แบบนี้ต้องปัดฝุ่นทำความสะอาดก่อนเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงแล้ว ช่างวิทย์ เลิงนกทาเปลี่ยนแปลงนะครับ มันตกมันมีซีบวมเด้อถ่ายยังไงให้เห็นว่าเป็นซีบวมเหรอเนี่ย เนี่ยเวลาจับไปนูนๆมันจะเป็นนูนๆขึ้นมาเนี่ย นี่ ซีตัวนี้ไฟฟิลเตอร์ไฟ180นะ ได้ยินเสียงไหมเนี่ยมันจะยินเสียงไหมมันจะสู้เสียงฝนได้ไหม เนาะ เขี่ยแถวๆนี่แหละ <laughs> มันตกมันมีซีบวมเด้อถ่ายยังไงให้เห็นว่าเป็นซีบวมเหรอเนี่ย เนี่ยเวลาจับไปนูนๆมันจะเป็นนูนๆขึ้นมาเนี่ย นี่ ซีตัวนี้ฟิลเตอร์ไฟ180นะ ได้ยินเสียงไหมเนี่ยมันจะยินเสียงไหมมันจะสู้เสียงฝนได้ไหม เนาะ เขี่ยแถวๆนี่แหละ <laughs> ครับ กะว่าจะถอดซีออกมาก็ให้ความร้อนแล้วก็งัดออกมางัดก็ออกไม่ได้จ่อยเพื่อนเอ้ยนี่หลุดออกมาขาหลุดเลย พอขาหลุดแบบนี้ก็กะว่าจะวัดค่าไมโครว่ามันเสื่อมลงไปไหมก็ ไม่ได้เลยซีตัวนี้มีการเปลี่ยนมาแล้วนะพูดถึงนะครับ ไม่ได้เลยเพื่อนเอ้ยเปลี่ยนซีแล้วดูอาการกันต่อไปเครื่องโปรเทคนะครับเดี๋ยวนี้ เนี่ยซี ใส่เข้าไป ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้ม จะเห็นภาพแค่ไหน เสียบปลั๊ก ใส่ซีแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมไฟแดงไม่หลีลงนะเห็นไหม แดงตลอดเลย ถ้าเขาหลีลงมันจะเป็นตัดโปรเทค หน้าจอขึ้นแล้วด้วยนะ หลอดติดแล้วด้วย ก็เปิดได้ดูได้นะเพื่อนนะ อยู่ไหนล่ะทีนี้ปรับ เพา NTSC เขาอยู่ไหนทีนี้ไม่มีสีนี่มันไม่ใช่อย่างอื่นหรอกมันเป็น DVD ผมมันเป็น NTSC อยู่เดี๋ยวนี้ แล้วก็ต้องไปปรับ นี่เหรอนี่เหรออัตโนมัติเนี่ย ได้ละ นะครับดูได้ ทีนี้เราก็อาจจะต้องไปปรับแสงภาพอะไรให้ลูกค้าหน่อย ความเข้มแสงสีอะไรของเขาเนี่ย ทีนี้ก็ต่อจานดาวเทียมเข้านะครับก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ในส่วนของโปรเทคนะครับใน SINGER เนี่ย วันนี้นะครับนะที่เพื่อนได้เห็นเนี่ยครับ เขาก็เป็น protect ทางด้านไฟ180โวลต์ไปเลี้ยงในส่วนของภาควิดีโอแอมนะครับเพื่อน protect เขามีหลายจุด protect เวอร์ก็มี protect ในส่วนของภาคฮอก็มี ตัวนี้เป็น protect ไฟ180โวลต์นะครับ ถ้าสีตัวนี้เสื่อมจอมันจะสว่างมาก แต่นี้มันเสื่อมมาก นะครับพอมันเสื่อมมากแล้วเนี่ย เครื่องก็เห็นว่าเป็น ความผิดพลาดของวงจรนะครับก็ตัดเป็น protect ช่างวิทย์ เลิงนกทาไม่สามารถที่จะดำเนินการ ในส่วนของการวัดไฟให้เพื่อนดูได้ก็เนื่องจากว่า protect เร็วเหลือเกิน วัดไฟไม่ทันครับเพื่อนไฟตัวนี้มันจะหลีลงแล้ว protect เลยนะครับ เพื่อนๆดูด้วยนะครับในกรณีที่ซ่อมทีวีเก่ารุ่นนี้นั้นเพื่อนนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็เล่าสู่เพื่อนฟังนะครับเพื่อนได้เจอเครื่องประเภทแบบนี้ ช่างมือใหม่ของเรานะครับบางครั้งบางที ก็มีผู้เอามาให้ซ่อมนะครับ ก็มาเปิดดูของช่างวิทย์แล้วโอ้โหสีบวมนี่หว่า นะครับก็พอเป็นแนวทางช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
มึงหันหน้ามากันเด้ โอ้โห หาขี้โคลนยันขนตาคิดดูเหอะ เอาล้างตัว กางเกงทิ้งเลย ตาสูใจ มึงยิ้มให้แม่มึงด้วย